สวัสดีแฟนๆดิจิมอนและแฟนๆ Otsuuu ทุกคนนะครับผมวันนี้มาพบกับผมโยไคนะครับผมกับ decklist ของ Blue Flare บี ที สิบเอ็ด นะครับผมโดยมีดิจิมอนมาใหม่นะครับผมของ Blue Flare ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมในช่วง บี ที สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็เป็นแน่นอนครับเป็นซีเกมอนนะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับผมแล้วก็พวกของ sup ต่างๆนานาที่มา sup Blue Flare ใน booster นี้นะครับผมอ่า decklist นี้เป็น decklist ที่ผมใช้ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆเลยนะครับผมทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่อ่าเริ่มแข่งตั้งแต่เดือน สิบ ถึงเดือน สิบเอ็ด ช่วงนี้นะครับผมก็จะมี Blue Flare ตัวเนี้ยมาช่วยในการเก็บของนะครับผมในช่วงทัวร์นาเมนต์ อ่าช่วงเดือนนี้นะครับผมก่อนที่จะเข้า <coughs> starter สิบสี่ ของเบลเซบูมอนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าตัว decklist เนี้ยผมจัดขึ้นมาเพื่อเล่น combo ต่างๆ combo อะไรบ้างนะครับผมแล้วสามารถแก้ deck อะไรบ้างในช่วง meta นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัว deck กันเลยดีกว่าว่า deck ผมที่ใช้แข่งตัวเนี้ยอ่าใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาจริงๆเราก็เสียเวลามันสบายแล้วแหละอ่ะ ดิจิมอนเลเวลสองครับผมดิจิทามะตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน บี ที สิบเอ็ด ครับผมก็จะเป็นวานิมอนนะครับผม วานิมอนเมื่อโจมตีนะครับผม turn ละครั้งหากเรามี Tamer สีฟ้าในสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอ่าดิจิทามะที่ค่อนข้างที่จะสามารถเล่นได้กับหลายๆ deck นะครับผมที่ไม่ว่าจะเป็นยุคเก่ายุคใหม่เลย ตัวนี้ค่อนข้างออกมาสร้างประโยชน์ให้กับอ่า deck ดิจิมอนเก่าๆของสีฟ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม deck ที่มือขาดอย่างเงี้ยก็จะ มีวานิมอนเนี่ยมาช่วยจั่วนะครับผมได้ง่ายขึ้นอ่าโอเค ผ่านที่วานิมอนไปนะครับผมมาเริ่มที่ดิจิมอนเลเวลสามนะครับผมดิจิมอนเลเวลสาม Blue Flare ที่ทุกคนรู้จักกันดีแล้วขาดไม่ได้เลยนะครับผม อ่าบางคนเนี่ยถึงกับใส่แค่สี่เวลสามแค่สี่ใบโดยใส่ใบนี้เลยก็ ก็มีนะครับผมอ่ากาสมอนนะครับผมกาสมอนเมื่อถูกทำลายให้เล่นดิจิมอนเลเวลสี่ Blue Flare จากมือลงสนามโดยสภาพนอนนะครับหนึ่งใบอ่าตัวนี้ผมใส่สี่นะครับผม ตัวมาตัวต่อมาดราโคมอนครับผมดราโคมอนตัวใหม่ บี ที สิบเอ็ด นะครับผมที่เป็นการ์ดที่ถูกอ่าทำมาเพื่อ สร้างประโยชน์ให้กับ Blue Flare แล้วเอ็กซามอนนะครับผมอ่าในการ์ดใบเดียวเลย อ่าตัวนี้เป็นดราโคมอนที่สามารถโวทับเบบี้โดมอนโดยจ่าย cost ศูนย์เป็นค่าโวแบบพิเศษได้ก็คือโวทับเบบี้โดมอนสีแดงตัวตัวเก่าได้นะครับผมแต่ว่าอยู่ที่ประโยชน์ของทุกๆท่านว่าจะเอาไปใช้โวทับอะไรนะครับผมอ่าแต่ว่าโวปกติเนี่ยศูนย์ปกติเลย เมื่ออ่า turn ละครั้งนะครับผมใน turn ของเราเมื่อดิจิมอน Blue Flare หรือว่าดิจิมอนที่มีคำว่าดรามอนในชื่อครับผมลงสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็เทคในไส้นะครับผมเป็นเงื่อนไขเดียวกันเลย แต่ว่าผลลัพธ์คือให้บวกหนึ่ง mem แทนนะครับผมใน turn ของเรา turn ละครั้งเหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนจากหนึ่งจั่วเป็นบวกหนึ่ง mem แทนนะครับผมเงื่อนไขเดียวกัน ดิจิมอนเลเวลสามตัวต่อมาสองใบครับผมชาโคมอนครับผม ก็คือ ดิจิมอนตัวนี้ผมใส่มาเพื่ออ่าไม่เชิงแก้ทางแต่ว่าอย่างน้อยๆเป็นการลด activation ของคนที่เล่น Blue Flare เอ้ยไม่ใช่เล่น Blue Flare เล่น Black Wall ให้น้อยลงนะครับผมจากการที่อ่าอยู่ดีๆเขามีการ์ดลด ลดค่าโวนะครับอยู่ดีๆก็ลดเลยมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผมเกมอนเอกเตวดี้ลดค่าโวสองเมื่อโวนะครับผมก็ผมก็เลยใส่ชาโคมอนมาเนี่ยเพื่อลดการการ action ต่างๆของคนที่เล่น Black Wall นะครับผมลงไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเล่นง่ายเกินไปชาโคมอนครับผม turn ทั้งสองฝ่ายฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถลดค่าโวได้นะครับผมอธิบายง่ายๆก็คือ turn ทั้งสองฝ่ายฝ่ายตรงข้ามห้ามลดค่าโวแค่นั้นเองไม่รู้จะอธิบายให้ยาวทำไมนะครับห้ามลดค่าโวอ่า แค่อ่าแน่นอนครับผมไม่ได้ใส่มาเพื่อแก้แค่ Black Wall อยู่แล้วเนาะบางอย่างบางทีมันก็จะเจอแบบอ่าเจอผักบ้างอย่างนี้ Distortion หรือว่าที่เข้าใจง่ายๆกันก็คือดาวน์โหลดนั่นแหละอ่ามันก็จะเป็นการลดค่าโวเราใส่ชาโคมอนมาเพื่อจะแก้ทางอ่า deck ประเภทนั้นได้เหมือนกันเนาะ ต่อไปเรามาดูที่เลเวลสี่เลยนะครับผมเพราะว่าผมใส่เลเวลสามแค่สิบใบเลเวลสี่ที่ขาดไม่ได้ของ deck Blue Flare นั่นก็คือเกรมอนครับผมเกรมอนสีฟ้าบอกว่าเมื่อลงสนามให้เปิดการ์ดใบบนสุดของคุณสี่ใบหยิบการ์ด Blue Flare นะครับผมไม่สนว่าเป็นการ์ดประเภทอะไรเป็นดิจิมอนเป็น option อ่าอะไรก็ได้ครับผมขอให้เป็น Blue Flare สองใบจากที่เปิดสี่นั้นให้หยิบขึ้นมือสองใบครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็น Tamer ถ้า Tamer คิริฮะติด Blue Flare ก็หยิบขึ้นมือได้เลยนะครับผมแล้วก็เทคที่สองครับผมเมื่อตายให้ save ดิจิมอนนี้เข้า Tamer นะครับผมหนึ่งใบในสนามไม่สนสีก็คือใส่เข้า Tamer อะไรก็ได้นะครับผม อ่าเทคที่อยู่ในไส้นะครับผม turn ละครั้งเมื่อโจมตีถ้าฝ่ายตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบนะครับผมแล้วก็ดิจิมอนนี้มีอ่า type Blue Flare นะครับผมตอนมันอยู่ในไส้ถ้าดิจิมอนที่มันอยู่ในไส้เนี่ยเป็น type Blue Flare แล้วฝ่ายตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบให้ active ดิจิมอนนี้เลยนะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าตีสองทีนั่นแหละถ้าฝั่งตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบขึ้นไปนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับอ่าดิจิมอนอ่าที่มีคำว่าเกรมอนแล้วก็สามารถรีด damage ได้ดีในในช่วงที่ฝั่งตรงข้ามรู้ว่า deck Blue Flare แก้ทางยังไงอ่าขอแค่เราเล่นใบเดียว Blue Flare ก็จะเล่นยากขึ้นแล้วนี่อ่าเราผมก็เลยใส่เกรมอนสีแดงมาเพื่อรีด damage ในช่วงที่ฝั่งตรงข้ามน่ะมัวแต่ตั้งดิจิมอนหนึ่งตัวอยู่นั่นเองนะครับผมก็คือดิจิมอนอ่าก็คือเกรมอนบวกหนึ่ง security check นั่นเองครับผมอ่า ไปตัวต่อไปครับผมก็คือเมลเบิร์ดดรามอนครับผมคู่สีคู่ขากับเกรมอนเลยนะครับผมเมื่อลงสนามครับผมให้แปะอาโอนุมะคิริฮะหนึ่งใบจากมือลงสนามครับผมแล้วก็ถ้าเรามีอาโอนุมะคิริฮะอยู่ในสนามอยู่แล้วครับผมใบนี้ถ้าเรามีอาโอนุมะคิริฮะอยู่ในสนามอยู่แล้วให้เปลี่ยนไปหยิบอ่า เปลี่ยนไปหยิบเมทัลเกรมอนแทนนะครับผมจากใน trash ขึ้นมือนะครับผมแล้วก็เทคตอนอยู่ในไส้ครับผมเมื่อโจมตี turn ละครั้งเหมือนกันถ้าฝั่งตรงข้ามมีดิจิมอนสองอีกแล้วอ่ะถ้าฝั่งตรงข้ามมีดิจิมอนสองเหมือนเกรมอนเลยให้ อ่ ชี้ดิจิมอนของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวห้ามตีและบล็อกจนกว่าจะจบ turn ฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง turn นะครับผมก็คือ อ่าถ้าอยู่ในไส้ตีไปอ่าตัวนี้ต้องติด Blue Flare ด้วยเนาะต้องติด Blue Flare ด้วยนะครับผมแล้วฝ่ายตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบ อ่าสองใบขึ้นไปให้เลือกดิจิมอนหนึ่งตัวของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยห้ามตีห้ามบล็อกเลยนะครับผมจนกว่าจนกว่าจะจบ turn ของเขา อ่าดิจิมอนเลเวลสี่ผมใส่ไปที่ อ่าเดี๋ยวนะกี่กี่ใบสิบใบอ่ะ มาเริ่มที่สิบสองไม่ใช่เริ่มที่สิบสองอ่ะดิจิมอน อ่าเลเวลสี่นะครับผมใบที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับผมผมเลือกใส่สปิริต อ่า ชื่ออะไรแจ็คมอนนะครับผมชื่อแจ็คมอนหรือเปล่าอ่ะแจ็คมอนแล้วกันนะครับผมสปิริตที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับผมเอาไว้เล่นกับน้องโตโมคิของเรานะฮะดิจิมอนนี้สามารถโวทับก็คือโวทับ Tamer นั่นแหละโดยอ่าให้ Tamer อ่ะเปลี่ยนเสมือนดิจิมอนเลเวลสามให้กับดิจิมอนนี้ก็คือจ่ายค่าโวสองนะครับผมทับอ่ามันสมมุติถ้ามันโวทับเลเวลสามนะมันก็จะจ่ายค่าโวสองเนาะเพื่อขึ้นเป็นดิจิมอนตัวเนี้ยเลเวลสี่ก็คือมันเอา Tamer ไปเปลี่ยนเสมือนเลเวลสามให้กับดิจิมอนนี้เพื่อโวทับ Tamer ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เทคเมื่อโวครับผมของดิจิมอนนี้ไม่ว่าจะโวทับเลเวลสามหรือว่าโวทับ Tamer นะครับผมไฮบริดตัวเนี้ย มันก็จะเลือกดิจิมอนของฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบถอดอ่าไส้พัฒนาการใบล่างสุดก็คือถอดไส้ใบล่างสุดนั่นแหละถอดหนึ่งใบไปเลย นะครับผม จริงๆเราเลือกใส่ไฮบริดใบไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นวูฟมอนนะครับหรือว่าโดริกากูมอนแต่ว่าโดริกากูมอนเนี่ยถ้ามันโวทับเวลสามมันจะจ่ายสามค่าคอเนี่ยมันจะหนักเกินไปนิดนึงนะครับผมก็เลยเลือกใส่แช็กมอนมาแทนเพราะว่ามันจะได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับเขาบ้างนะครับผมใส่เบียวอ่าใส่วูฟมอนมามันก็จะมีแค่พลัง ห้าพัน ก็เกรงว่าจะไม่ค่อยเอาพลังเนี่ยไปใช้ประโยชน์สักเท่าไหร่กับ deck บูแฟนเนาะมันก็เลยผมก็เลยเลือกที่จะใส่แจ็คมอนมาแทนนะครับผมสองใบ แล้วก็สี่ใบสุดท้ายของเลเวลสี่นะครับผมที่ผมเลือกใส่มาแน่นอนทุกคนรู้จักกันดี เดกเกอร์ดรามอนครับผมเมื่อลงสนามให้จั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้นให้จั่วตามดิจิมอนของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม เราจั่วหนึ่งใบแล้วจากนั้นให้จั่วตามดิจิมอนของฝ่ายตรงข้ามสมมติฝ่ายตรงข้ามมีดิจิมอนสามใบเราจั่ว ไป จากการลงของตัวเนี้ยครั้งหนึ่งอ่ะจั่วสี่แล้วอ่าเข้าใจทุกคนเข้าใจแหละทุกคนต้องเข้าใจผม เมื่อลงสนามตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มมือได้ชั้นดีเลยถ้าฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะเล่น deck ประเภทแห่บอร์ดอย่างเช่นเจสมอนที่ต้องเล่นซิเซอร์มอนนะครับผมอย่างเช่นผักที่ต้องเล่นดิจิมอนเลเวลสามเลเวลสี่ที่เป็น สามพัน ลงมา stack board เพิ่มเนี้ย ตัวเดกเกอร์ดรามอนก็จะเป็นการเพิ่มมืออย่างดีเลยนอกจากเกรมอนนะครับผมแล้วก็เทคที่สองแน่นอนครับเทคเซฟครับผมตอนอยู่ในไส้ turn ทั้งสองฝ่ายหากฝั่งตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบขึ้นไปดิจิมอนนี้จะบวกอ่า ดี พี หนึ่งพัน นะครับผม อ่านอกจากการรีดดาวอ่ารีดเขาเรียกรีดกองขึ้นมาอยู่บนมือแล้วนะครับผมอ่าดิจิมอนนี้สาวตอนอยู่ในไส้สามารถรีดพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ได้นะครับผมการ์ดเกมดิจิมอนเนี่ย หนึ่งพัน อ่ะบางทีมีมีผลต่อเกมมากๆเลยนะผมผมเลยเลือกที่จะใส่สี่มาเลยบางคนก็ใส่สามบางคนก็ใส่สี่แต่ผมเลือกที่จะใส่สี่เพื่อรีดอ่าศักยภาพของตัว ดิจิมอนเลเวลห้าเดกเกอร์เกรมอนตัวนี้นะครับผมดิจิมอนเลเวลห้าที่ผมใส่ก็จะมี เดกเกอร์เกรมอนกับเมทัลเกรมอนครับผม อ่าเรามาดูที่เดกเกอร์เกรมอนกันก่อนเนาะเพราะว่าไหนๆก็ขึ้นเดกเกอร์ดามอนมาแล้วเดกเกอร์เกรมอนนะครับผมเป็น Armor Perk นะครับผมแล้วก็เมื่อลงสนามกับเมื่อลงเอ้ยเมื่อลงสนามกับเมื่อโวนะครับผมสามารถนำการ์ด Blue Flare จากมือหรือว่าใต้ Tamer ของคุณหนึ่งใบนะครับผมเก้า เก้าอะไรล่ะเข้าไปใต้อ่าใบล่างสุดของดิจิมอนใบนี้นะครับผมจากนั้นถ้าเรามีเดกเกอร์ดรามอนนะครับผมใบนี้อ่าอยู่ในไส้ครับผมให้เลือกดิจิมอนของฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบแล้วก็ห้ามโจมตีห้ามบล็อกจนกว่าจะจบ turn ฝั่งตรงข้ามไปเลยหนึ่ง turn นะครับผมเทคคล้ายๆเมลเบิร์ดเลยแต่ว่าขอแค่โวหรือลงสดนะครับผมดิจิมอนนี้จะเป็นดิจิมอนที่สามารถ DigiCross กับอ่าเมทัลเกรมอนกับเดกเกอร์ดรามอนโดยลด cost สองต่อตัวได้นะครับผมก็จะเป็นลงมา อ่ะลงสดจ่ายห้าลงมาอะไรล่ะลงสดจ่ายห้าได้นะครับผมโดย DigiCross สองใบนะครับผม อ่าตัวนี้มี Armor Perk ด้วยก็ค่อนข้างเก่งเลยในครั้งที่ฝั่งตรงข้ามได้ดิจิมอนตัวเดียวเนี่ยอ่าแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเริ่มดันขึ้นมาแล้วเขาก็จะเริ่มบุกเราประมาณ turn นึงแหละแต่ว่าถ้าไม่ใช่ deck ประมาณ Grandis Kuwagamon หรือว่า Ulforce Veedramon เนี่ย turn เดียวเราจะ ผมคิดว่า turn เดียวเราไม่ไม่ไม่แพ้นะก็เลยเลือกที่จะใส่เดกเกอร์ดรามอนมาสามใบครับผมบางคนใส่สี่นะครับแต่ผมเลือกที่จะใส่สามมาเพราะว่าบางทีอ่ะมันขึ้นเยอะเกินไปการที่มันขึ้นเยอะเกินไปมันก็จะหนักมือถูกไหมเราไม่สามารถนำดิจิมอนเนี้ยที่อยู่บนมือเยอะขนาดนั้นอ่ะมาเล่นได้นะครับผมเล่นการเล่นสดโดยจ่ายคอร์สห้าเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับก็เลยเลือกที่จะใส่สามมาเพื่อโวทับเดกเกอร์ดรามอนหรือว่าโวทับเมทัลเกรมอนนะครับผมอย่างน้อยๆถ้ามีเดกเกอร์ดรามอนอยู่ในมือหรือว่าใต้ Tamer อย่างน้อยหนึ่งใบนะเราก็จะได้ stun ดิจิมอนหนึ่งตัวตัวนั้นอ่ะของฝั่งตรงข้ามนะครับผมไปเลยหนึ่ง turn นะครับอ่าเพื่อรอให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปั้นดิจิมอนตัวที่สองขึ้นมาหรือว่าบางทีฝั่งตรงข้ามไม่ปั้นเลยนะครับเราก็ต้อง stack ทับไปเรื่อยๆทับไปเรื่อยๆเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากขึ้นนะครับผมอ่าต่อมาดิจิมอน key card ของอ่า deck นี้เลยนะครับผมก็คือเมทัลเกรมอนนะครับผมเมทัลเกรมอนอ่าตัวนี้จะมี Material Save สอง ก็คือ save อ่า save ดิจิมอนสองใบตามเงื่อนไขการ DigiCross ของดิจิมอนตัวนี้นะครับผมก็คือหมายความว่าถ้าดิจิมอนเนี้ยมี save อ่ามี DigiCross เกรมอนกับเมลเบิร์ดดรามอนนะครับผม Material Save สอง ก็เราก็จะเลือก save เกรมอนกับเมลเบิร์ดอย่างละใบหรือจะ save เกรมอนสองใบหรือจะ save เมลเบิร์ดสองใบจากในไส้เนี่ยได้เลยนะครับผม อ่ะเทคเมื่อลงสนามนะครับผมดิจิมอนนี้จะได้ติด rush เลยก็คือถ้าเราลงสดปั๊บจ่ายเจ็ดลงสดไปเลยเนี่ยตัวเนี้ยจะติด rush เลยนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมี DigiCross อยู่แล้วล่ะทุกคนก็จะใช้ DigiCross เพื่อลดค่าคอร์สในการลงสดกันอยู่แล้วแน่นอนครับผม อ่าจากนั้นอ่าให้เลือกดิจิมอนของฝั่งตรงข้ามสามใบนะครับผมแล้วก็หยุดห้ามตีห้ามบล็อกนะครับผมจนกว่าจะจบ turn ฝั่งตรงข้ามนะครับผมแต่ว่าสามตัวที่เลือกนั้นน่ะจะต้องมีไส้อ่าเท่ากับหรือต่ำกว่าดิจิมอนใบนี้นะครับผมเช่นถ้าดิจิมอนนี้อ่า DigiCross ด้วยการ์ดเกรมอนและก็เมลเบิร์ดดรามอนนะครับผมสองใบเราก็จะเลือกดิจิมอนสามใบของฝั่งตรงข้ามที่มีไส้สองหรือว่าต่ำกว่าของเมลอ่าของเมทัลเกรมอนใบเนี้ยห้ามตีห้ามบล็อกไปเลยสามใบนะครับผมง่ายมาก แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาต้องมีไส้เท่ากับหรือน้อยกว่าดิจิมอนนี้เนาะอ่ามันก็จะเล่นยากหน่อยในคราวที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะเล่นดิจิมอนตัวเดียวตั้งไส้สูงๆนะครับผมแต่ว่าแน่นอนในช่วงที่เราเล่นดิจิมอนอ่าไม่ใช่เล่นดิจิมอนเล่นอ่าการ DigiCross นะครับผมเจอกับ deck DigiCross กันเองอ่ะแล้ว ฝั่งตรงข้ามอ่ะมีการยัดไส้นะครับผมจากมือเพื่อทำการ DigiCross เนี่ยถ้าดิจิมอนนั้นไส้น้อยมันก็จะเป็นการ stun กันไปเรื่อยๆกันเองนะครับผม อธิบายยุ่งยากอีกแล้ว <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับผมก็จะมีเทคประมาณนี้ตัวนี้ใช่ไหมอ่ามีแค่นี้ครับผม โอเคแล้วก็ดิจิมอนที่มาใหม่มาแรงนะครับผมมาใหม่ไฟแรงกับ deck บูแฟร์เลยก็คือตัวซีเกรมอนนะครับผมผมเลือกที่จะใส่ซีเกรมอนสองใบนะครับผมเพื่ออ่าตัวซีเกรมอนเนี่ยมันแน่นอนครับมันเป็นดิจิมอนเลเวลหกแต่ว่ากับ deck บูแฟร์เนี่ย speed มันค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่ว่าการรีด damage มันค่อนข้างช้าเนาะถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นดิจิมอนเพียงตัวเดียวเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะใส่สองใบนะครับผมเพราะว่าตัวซีเกรมอนเนี่ยโวทับสีแดงนะครับผมโวทับสีฟ้าเลเวลห้าโดยจ่ายคอสสาม อ่าแล้วก็การโวแบบพิเศษนะครับผมทับเมทัลเกรมอนจะใส่อ่าจะจ่ายค่าคอร์สแค่สองนะครับผมก็คือหมายความว่าถ้าเราเอาฟรีเกรมอนโวทับเมทัลเกรมอนนะครับผมก็จะใส่จ่ายคอร์สสองเลยเป็นเวลหกทับเวลห้าที่จ่ายคอร์สสองเก่งมากนะครับผมแต่ว่า ทีนี้ตัวมันอ่ะจะเก่งเก่งขึ้นนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเก่งคือตัวมันจะเก่งมากเลยนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามมีมอนสองใบนะครับผมเพราะว่า skill ของมันก็คืออ่าเมื่อดิจิมอนนี้ทำการ evo นะครับผมแล้วก็อ่า หากในไส้ของดิจิมอนนี้มี Blue Flare หรือว่า Cross Heart ในไส้นะครับผมฝั่งตรงข้ามมีมอนอ่าฝั่งตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบนะครับผมหรือมากกว่าอ่าให้บวก memory สองหน่วยนะครับผมก็คือหมายความว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบนะครับผมในสนามเนี่ยการโวโดยจ่ายคอสสองทับเมลอ่าเมทัลเกรมอนเนี่ย จะเป็นการโวฟรีเลยนะครับผมก็คือโวมา จ่ายคอสสองนะครับผมก็จะบวก mem สองถ้าฝั่งตรงข้ามมีอ่าดิจิมอนสองใบหรือมากกว่าแล้วเรามีบูแฟร์ในไส้ก็แน่นอนถ้าเราโวทับเมทัลเมทัลเกมอนบูแฟร์เนี่ยเรามีอยู่แล้วล่ะก็คือจ่ายคอสฟรีเลย โอเคพูดพูดไม่เข้าใจก็คงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คอแห้ง <laughs> ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับผมโอเค อธิบายในเทคต่อมาเลยนั่นก็คือเอ่อ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อผมลืมอธิบายหนึ่งอย่างไปในช่วงเดียวกับอ่าช่วง skill แรกเนี่ย เดี๋ยวนะก่อนที่จะไปถึงเทค การบวกสอง mem เนี่ย ดิจิมอนเนี่ยจะได้ active เลยครับเมื่อโวก็คือหมายความว่า เมื่อดิจิมอนนี้ evo ครับผมอ่าสมมติทับเมทัลมาแล้วนะเทคแรกเนี่ยเทคเดียวกันเลยจะได้ active ดิจิมอนนี้ก่อนอ่าแล้วค่อยอ่าบวกสอง mem นะครับจากเงื่อนไขที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ตามนั้นนะครับผม <laughs> อธิบายไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับก็อ่านเอฟเฟกต์กันเพิ่มเติมนะครับผม เทคที่สองนะครับผมที่ไม่เหมือน save ทั่วไปซิเกรมอนจะให้ text save ตัวเองนะครับผมจากนั้นนะครับจากนั้นจากนั้นให้อ่านำเมทัลไม่ใช่เมทัลให้นำเกรมอนสีฟ้าและก็ เมลเบิร์ดดรามอนสีฟ้านะครับผมจากใน trash เข้าไปใน Tamer นะครับผมอย่างละใบต้องเป็นเกรมอนและเมลเบิร์ดดรามอนสีฟ้าเท่านั้นนะครับผมอย่างละใบเข้าไปใต้ Tamer ด้วยอ่าหลังจากที่ save ซีเกรมอนนะครับผม แล้วก็เทคตอนอยู่ในไส้นะครับผมเป็นเลเวลหกที่มีเทคในไส้นะครับผมอ่าหากดิจิมอนนี้มี ดิดหากดิจิมอนนี้มี type Blue Flare นะครับผมดิจิมอนนี้ก็จะสิทธิ์ติดจะสิทธิ์อะไรล่ะดิจิมอนนี้ก็จะได้รับ blocker ไปเลยนะครับผมก็คือถ้าสมมติว่าคุณสามารถทำ combo อ่าเดกเกอร์ดรามอนนะครับผมได้เดกเกอร์เกรมอนสิทับเดกเกอร์ดรามอนไปแล้วก็คือคุณคงไม่อยากจะยัดเดกเกอร์ดรามอนเพิ่มไปหรอกอ่าในในบางกรณีเนาะแต่ว่าถ้าต้องใช้พลังถึง หมื่นสองพัน ก็อาจจะยัดไปเพิ่ม แต่ว่าเนี่ยถ้าคุณมีเดกเกอร์ดรามอนอยู่แล้วอ่าคุณโวปั๊บคุณเลือกฝั่งตรงข้ามห้ามตีบล็อกไปแล้วหนึ่งตัวคุณก็คงไม่อยากยัดเขาซ้ำหรอกก็เลือกที่จะยัด ซีเกมอนไปแทนเพื่อให้ดีมอนนี้ติด blocker เพื่อกันการโจมตีของ การ์ดอะไรที่จะมาใหม่ในช่วง turn หน้าก็ได้ครับก็ตามแต่อย่างเช่นแบบพวกไฮบริดที่เราไม่ได้ stun ไปแล้วเขาอยู่ดีๆดันขึ้นมาหรือว่า อ่าการ์ดในไข่ที่เขาดันขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาทำ damage ใส่เราจะตายนะครับผมอะไรอย่างนี้เราก็จะมี blocker ไปอย่างน้อยหนึ่งตัวในสนามนะครับผมแล้วเราก็บล็อกปั๊บ armor perk ไปอะไรอย่างนี้อ่า โอเคทีนี้นอกจากซีเกรมอนแล้วผมก็จะใส่ตัวสุดท้ายครับผมดิจิมอนเลเวลเจ็ดที่ทุกคนรู้กันดีนะครับผมโอเมกามอนนะครับเพราะว่าในเนื่องจากก่อนหน้านี้ดิจิมอนบลูแฟร์จะไม่มีดิจิมอนเลเวลหกมาให้นะครับผม แต่ทีเนี้ยพอมันมีเลเวลหกที่สามารถจ่าย cost ศูนย์มาได้เนี่ยจ่าย cost ศูนย์ในการโวในแง่ในแง่ของฝั่งตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบเนาะไอเงื่อนไขที่ผมอธิบายไปจ่าย cost ศูนย์โวทับเมทัลเกรมอนปั๊บอะไรเงี้ยเราก็จะเอาไปรีด damage ละตีอะไรเงี้ย เราก็จะขาดบางครั้งอ่ะมันอาจจะขาดหนึ่ง damage อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลือกที่จะปิดด้วยโอเมกามอนนะครับผมมาทีนึงอะไรอย่างนี้ นะครับ อ่ะหรือในแง่ combo ต่างๆที่เกิดขึ้นเราอาจจะมี memory อยู่ในอ่าอยู่ในตัวแค่สามอย่างเงี้ยตอนเริ่ม turn เรามีคิริห้าแปะมา เรามีคิริฮะแปะมาปุ๊บแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้มาเราเรามาแค่สามเลยเพราะเรามีแค่คิริฮะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราเริ่ม turn ที่สาม mem แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีมอนสองใบดิจิมอนสองใบนั่นแหละอ่าเราก็สามารถรีด damage จนฝั่งตรงข้ามแพ้ได้เลยนะครับผมถ้าเราโชคดีจริงดิจิมอนนี้ไม่ตายก่อนอะไรอย่างงี้อ่า เดี๋ยวเรื่อง combo ผมเอาเอาไว้อธิบายที่หลังแล้วกันอ่าเรามาดูโอเมกามอนทุกคนน่าจะรู้จักกันดีขออนุญาตไม่อธิบายเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าการ์ดมันก็คงมากันนานแล้วล่ะอ่า ทีนี้มาดูเรื่อง option ของเรานะครับผม option ที่ผมเลือกใส่นะครับผมก็จะมีหนึ่งใบครับผม Blue Memory Boost นะครับเปิดการ์ดสี่ใบนำดิจิมอนสีฟ้าขึ้นมือนะครับผมแล้วก็ Text Main อ่า Delay นะครับผมบวกสอง Memory อ่าอธิบายไวๆเลย แล้วก็ Blessing Memory Boost ครับผมผมเลือกใส่สี่ใบนะครับผมเพื่อรีดให้คิริฮะเนี่ยมาต้นเกมไวขึ้นแล้วก็เรามีการในการเพิ่ม mem นะครับผมไวอ่ามากขึ้นแล้วก็มีการเพิ่มมือได้เยอะขึ้นนะครับผมมันคือมันค่อนข้าง powerful มากเลยของ <laughs> มันค่อนข้าง powerful มากเลยสำหรับการ์ดอ่า Blessing Memory Boost ของ Blue Flare ในการ์ดใบนี้นะครับผมเพราะว่า การ์ดหนึ่งใบทำได้หลายอย่างมากๆนะครับผมแล้วก็เทคที่สองนะครับเป็น Delay บวกสอง mem นะครับผม อ่าขออนุญาตไปไวเลย อ่ะต้องอธิบายเทคไหมอ่ะนิดหน่อยแล้วกัน เทคแรกนะครับผมเมื่ออ่าใช้การ์ดใบนี้เลยให้เปิดการ์ดใบบนสุดของคุณหกใบเพื่อหยิบ Blue Flare ขึ้นมือสองใบนะครับผมไม่สนว่าจะเป็นการ์ดประเภทอะไรแล้วก็ถ้าเราหยิบเสร็จแล้วเนี่ยสองใบเนี้ยเรายังมีเอานุมะคิริฮะจากที่เปิดดูอีกอ่ะให้เรานำเอานุมะคิริฮะจากที่เปิดหกนั้นอ่ะมาเซตลงในสนามได้เลยนะครับผมก็คือแปด Tamer ฟรีได้เลยนะครับผมเหมือนใช้การ์ดเนี้ยคอร์สหนึ่งเองแล้วก็หยิบการ์ดขึ้นมือสองใบคุ้มมากครับผม โอเค แล้วก็ option ไปต่อมานะครับผม ผมจำชื่อไม่ได้ละอ่าเดเกอร์ไซเบอร์นั่นชื่ออะไรเนี่ยแหละเป็นการ์ด option นะครับผมคอเจ็ดที่ลด cost ได้หากฝั่งตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบหรือมากกว่านะครับผมก็คือจ่ายคอร์สลงลงสองถ้าฝั่งตรงข้ามมีดิจิมอนสองใบหรือมากกว่านะครับผม แล้วก็ text main ให้นำดิจิมอนเลเวลหกหรือสูงกว่าของฝั่งตรงข้ามกลับขึ้นมือ อ่าการ์ดใบนี้สามารถแก้อะไรได้บ้างและทำไมผมถึงใส่มาแน่นอนครับเมื่อก่อนอ่ะผมไม่ได้ใส่การ์ดประเภทเคลียร์อยู่แล้วล่ะเพราะว่าแน่นอนทุกคนรู้จักบูแฟร์ในแง่ของการอ่า stun ในแง่ของการห้ามตีห้ามบล็อกแล้วก็ในแง่ของการ อ่าห้าม deck ห้ามอะไรเดี๋ยวห้าม deck spam board ได้อย่างดีนะครับผมผมใส่การ์ดนำนำการ์ดออกจากสนามเพื่ออะไร บางทีอ่ะ ฝั่งตรงข้ามมีอ่ะอย่างที่พูดมาไปแกนที่คู่วากามอนนะครับผมที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับผมบางทีอ่ะเขา burst damage มาอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องการอะไรการ์ดอะไรสักหนึ่งใบที่สามารถหยุด หยุดการเคลื่อนไหวของเขาอ่ะอ่าให้ไม่ให้ปิดเกมเราใน one turn kill ได้นะครับผมเราอาจจะต้องการการ์ดสักใบการ์ดการ์ดใบเนี้ยอาจจะเป็นการ์ดที่ตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนนะครับผมเลยเลือกที่จะใส่มาแล้วบางทีอ่ะ เราอาจจะต้องการเอาการ์ดเลเวลหกอะไรที่เก่งๆของฝั่งตรงข้ามอ่ะกลับขึ้นมือไปแต่ว่าเราไม่อยากเสีย memory เยอะ ผมก็เลยเลือกใส่การ์ดใบนี้มาเพื่อจ่ายคอร์สห้าแล้วดีเลเวลหกหรือสูงกว่ากลับขึ้นมือนะครับผม เป็นการ์ด ดีตัวใหญ่ที่คอร์สถูกมากๆเลยการ์ดใบหนึ่งเลยนะครับผมก็เลยเลือกที่ใส่มาสองใบนะครับผมเพื่อหยุด แกนดิคูว่าที่เป็น meta มามืดใน meta นี้นะครับผมแล้วก็ Forbidden Trident นะครับผม main เลือกดิจิมอนของเราหนึ่งใบเพิ่ม ดี พี สองพัน จากนั้นได้รับความสามารถเพิ่มเติมก็คือ เมื่อโจมตีให้นำดิจิมอนหนึ่งใบของฝั่งตรงข้ามขึ้นมือนะครับผมแต่ว่าดิจิมอนนั้นต้องเป็นเลเวลสามด้วยเนาะโอเคให้นำดิจิมอนเลเวลสามของฝั่งตรงข้ามขึ้นมือนะครับผมเมื่อโจมตีก็คือถ้าเมทัลเกมอนเราสามารถตีสองทีได้ เราก็จะสามารถนำการ์ดเลเวลสามที่ห้ามนู่นห้ามนี่อ่ะขึ้นมือไปได้เลยสองที่นะครับผมก็คือการ์ดอะไรบ้างล่ะที่มีผลต่อบูแฟร์บ้าง อ่าโซลามอนนะครับผมสีแดงนะฮะที่ห้ามลดค่าคอร์สในการลงสดอ่ะตัวเนี้ยก็จะแพ้ทางตัว deck เนี้ยแพ้ทางอย่างสิ้นเชิงเลย อะไรก็ตามแต่ที่ห้ามลดคอร์สลงสด เราก็จะแพ้ทางไปเลย หรือไม่ก็ห้ามบวก memory การ์ดสีเขียว ใช่ไหมการ์ดสีฟ้าสีแดงที่มีห้ามบวก memory อย่างเงี้ยอ่า delay เราก็จะหมดประโยชน์ไปเลยถ้าถ้าเกิดเราไม่สามารถนำการ์ดเหล่านั้นออกจากสนามไปได้ Forbidden Trident ก็จะเป็นหนึ่งทางเลือกที่ผมใส่เข้ามาเพื่อแก้ทาง Digimon Level สามที่อ่าห้ามเงื่อนไขต่างๆของเราในการอ่าทำเกมทำเกมทุยทำเกมให้ลื่นไหลนะครับผมผมก็เลยเลือกตัวนี้มานะครับผมเพื่อแก้ทาง Digimon Level สามเหล่านั้น แล้วก็ option ใบสุดท้ายนะครับผมที่ทุกคนรู้จักกันดีอ่า Ice Wall นะครับผมอ่า main จนจบ turn ฝ่ายตรงข้าม เมื่อดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามโจมตีจะสูญเสียสอง memory นะครับผมทั้ง turn เลยการใบนี้จะส่งให้ทั้ง turn ของฝ่ายตรงข้ามอ่ะสามารถโจมตีเราได้น้อยลงนะครับผม action action เขาก็จะลดลง ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือว่าเขาจะเลือกโจมเลือกไม่โจมตีเลยทั้ง turn นั้นเพื่อเอาไปทำอย่างอื่นเอาไป search เอาไปทำอะไรก็ตามแต่นะครับผมก็การใบนี้จะเป็นการหยุด หยุดการเคลื่อนไหวใน turn ที่ฝั่งตรงข้ามพร้อมที่จะบุกแล้วเป็นอย่างดีเลยอ่าเมื่อตกจาก Security ให้บวกสอง Memory นะครับผมอ่าการ์ดเหมือน Hammer Spark เลยก็แน่นอนครับตกจาก Security ถ้าเราถ้าฝั่งตรงข้ามมีเหลือ Secure สุดท้ายอ่าไม่ใช่ Secure Memory แค่หนึ่งมันก็จะข้ามเข้ามา turn เราก็เป็นการ์ดที่ อ่าหยุด action ของฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นใน turn เขาและ turn เรานะครับผม โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับผมประเภท Tamer นะครับผมใส่แค่เอาโนมาคิริฮะสี่ใบ นะครับผมเป็น Tamer ที่สามารถปรับ สาม ได้ แล้วก็ใน turn ของเราเราสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อนำอ่า นำการ์ดในไส้ของ Tamer เนี้ยไปเป็นอ่าค่า cost ในการ digi cost ของเมทัลเกมอนได้ของเดเกอร์เกมอนได้นะครับผม แต่ผมเดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าต้องเป็นของบูแฟเท่านั้นไหม อ่าขอแค่ดิจิมอนของเราจะทำการ DigiXros ไม่ว่าจะเป็นดิจิมอนประเภทอะไรก็ตามแต่ถ้าดิจิมอนนั้นจะสามารถ DigiXros ได้ก็ให้ rest ดิจิมอนนี้เพื่อเอ้ย rest Tamer นี้เพื่อเอาไส้มันไปเป็นอ่า ไปเป็นวัตถุดิบในการ DigiXros ได้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับ text จาก Security ก็เปิดเจอให้นำมาไว้ที่สนามนะครับผม deck ผมก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับผมแล้วก็คิดว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหนสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าทุกคนคิดว่ามีการ์ด แล้วหรือว่ามี combo ที่ดีกว่าที่ผมอธิบาย กล่าวมานะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมช่องทางที่ ใช้ในการเปิดเผย decklist deck นี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณช่อง Otsuuu ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่มารับชม decklist deck นี้นะครับผมที่จะใช้ในทัวร์นาเมนต์ทุกคนสามารถนำไปปรับแต่งหรือว่านำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงต่างๆให้เข้ากับตัวเองนะครับผมหรือว่า ถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับผมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมใครที่ไม่ได้ Subscribe Subscribe ทิ้งไว้เลยนะก็จะมี อี พี ต่อๆมานะครับผมเพื่อที่จะเผยแพร่ decklist ต่างๆนะครับผมแล้วก็มีคลิป battle ด้วยนะสำหรับดิจิมอนในช่องนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ